สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ปู่เยี่ยมพารวย มาพบอาจารย์อีล่ะครับผม อาจารย์อีจากไว้สามปีนะครับ สามปีแล้วเหรอ
ประมาณสามปี
ประมาณสามปีนะครับ ตั้งแต่ลงไปบวชที่ภาคใต้ แล้วก็ขึ้นมาสารคามมาอยู่ที่ขอนแก่น โอ้ย บุญหลายสายยาวมาพ้อกันอีกเนาะ อ่ะมาพ้อกันกันลงคลิปเพื่อเอาละ ศาสตร์ไปพ้อกัน แต่ศาสตร์ก่อนมาเพื่อนว่าเป็นพ่อลูกผูกโพกันว่าสันนั้นว่าค้ำนุน อุปถัมภ์ค้ำจุนกันมาเพียงได้จานดีสู้มือดีอยู่ดีสบาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมพ่อ
เออสวัสดีเอฟ ซี แฟนช่องกันแล้วกัน ร่ำรวยบ่ร่ำรวยบ่
อ้ายกับพ่อไปพ่อมาแล้วครับพ่ออยู่พ่อกินพ่อ
เออ
อันนั้นไปอยู่
เรื่องโชคลาภได้ถือดีบ่ครับ
ว่ามันถือช่วงวัดอะครับ
ที่เอา
อยู่ช่วงวัดอยู่
พอดีกันละงวดนี้กับมัดเห็นกันแล้วก็ขอโชคลาภให้ เอฟ ซี แฟนช่องกันไปแล้วเนาะ
วันนั้นก็แบ่งปัน เอฟ ซี
เออเวียงปันเอา
อ่าเอา
ผู้ที่ติดตามเด้อครับเด้อ
แบ่งปัน เอฟ ซีจากสองหกบนแปดแปดล่าง
เออ เอาเขียนเลยครับผม
เอามา แบ่งปันในถ้าถือ
เออ อ่ะให้อาจารย์อีเขียนให้กันแล้วกันนะครับผมเอาเบิ้งใกล้ๆน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง ว่าเราสิเขียนโตใด
อืม
สองหก บนแปดแปดล่างให้สองหางเท่านี้นี่บ่
สองหางเลยนี่ครับ
ห่วย
มีเท่านี้เลยนี่
ขึ้นลงได้บ่ คันเอฟซี
มาต้องเกิด
ว่าคันสองหกแล้วสองห้าได้บ่
อันนั้นก็
เลขอาจารย์เห็นมักขึ้นลงนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าสวยสวยอ่าเดี๋ยวปู่เยี่ยมสิ
ใช่ใช่พิจารณาใช่พิจารณาใช่บุใช่การพิจารณาในการส่ง
ปู่เยี่ยมสิเขียนให้ อ่า
มันจะนั่งหน้าหมอ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่ว่าเลขอาจารย์นี้นี่หูจักแล้ว ขึ้นเพิ่นให้สองหกนี่พี่น้อง
มาสองห้ากับสองเจ็ดที่
เออต้องขึ้นลงได้เด้อครับเด้อเอาขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลงบ่สองห้าก็สองเจ็ดนะครับผม สองห้าห้าสองอ่า อ่าสองเจ็ดเจ็ดสอง นี่ปู่เยี่ยมขึ้นลงให้เด้อเพราะว่าหูจัก ตัวเลขเราดีนะครับผม อ่ะยิงที่ห้าสองกับเจ็ดสองนะครับผมกับสองหก ตัวต้นมันนะ สองหกเอาแปดแปด ตัวล่างคือแปดแปดล่างบ่ครับ
ครับล่างล่างแปด
แปดแปดกับแปดสองใกล้กันแท้ดิ
แปดแปดมันแปดสองสิบหกแปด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 เนี่ย
แปดแปด
แปดสองสิบหกก็แปดสองตัวสิบสิบหก
แปดสองสิบหก
แปดสองสิบหกแปดสองเท่านั้นนะ
เอาแปดสองเท่าไหร่ขั้นขั้นขึ้นขั้นลงก็ได้ดิ แปดสองสองแปด
แต่ว่าส่วนมากคันผมฟันแปดแปดแปดสองสิบหก
เออ
แปดสองตัวเลย
หรือว่าอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อแปดสองสี่หกก็สันแล้วว่า แปดหนึ่งหก แปดสองหกอ่าเอาซ้ำนี่ละ นะครับผม แปดสองห้าตูดลงมาอย่างน้อยบันห้ามันมาออก แปดสองห้าแปดห้าสอง อ่ะ ติดตามเลขโชคลาภแล้วครับผมตัวต้นให้ที่แปดแปดครับ ล่างครับตัวบนให้ที่สองหกนะฮะขึ้นลงได้ที่สองห้าห้าสองสองเจ็ดเจ็ดสอง อ่าล่างแปดแปดก็แปดสองสองแปดแต่เรามาแผงกันเป็นแปดหนึ่งหก แปดสองหกแปดสองห้า แปดสองเจ็ดแปดสองเก้าอ้าวไผสิไผสิไล่ลงวันทั้งนี้ก็ไล่เด้อครับเด้อ แปด สองเจ็ด แปดสองเก้า อ่าไล่มันลงมาซื่อๆนี่ละนะครับผม บัญหาเราเข้าไล่บ่ฮอดเนาะแปดสองเจ็ดแปดสองเก้า แปดสองห้าแปดสองหกแปดหนึ่งหกแปดสองสองแปดสองห้าห้าสองสองเจ็ดเจ็ดสอง เอาขึ้นลงเอา อ่าคลิปนี้สิบ่เอาเวลาหลายนะครับเด้อ แค่ ห้านาทีนี่ก็พอนะครับผมพอเป็นกระสาย
แนวทางแนวทาง
ให้เห็นตัวเลขชัดเจน
แนวทางเน้นเน้นแปดแปด
อ่ะ เน้นเน้นนะเอาอาจารย์อีเน้นเน้นที่ตัวใดครับ
แปดแปดครับแปดแปด
เน้นแปดแปดนะครับผม อาจารย์อีเน้นให้ที่แปดแปดตัวเดียว โอ้ยบ่ได้กลับเด้อพี่น้องกลับย่ำใดก็ถือแปดแปดให้เขา เน้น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  เน้นล่างหรือเน้นบนครับผม
เน้นล่างเน้นล่าง
เน้นล่างเน้นล่างอย่างเดียวแปดแปดนะท่านพนวา เอาพี่น้องแล้วแต่สิพิจารณากันเด้อ พิจารณาในการ รับชมนะ พิจารณาญาณนะครับผม ใส่ญาณซองเบิ่งด้วยครับใครที่ติดตามเลข ของอาจารย์อีคงสีโหดีนะครับว่าการขึ้นลงมาแบบใด อ่ะปู่เยี่ยมลาพาจากเท่านี้นะครับผม อ่ะบ่เว้าหลายยายห่าง
ครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
เอ่อเอามีอย่างฝากหา เอฟซี
ฝากติดตามช่องปู่เยี่ยมพารวย
บ่ เออ
อาจารย์อีชี้แสงสว่างสองช่องนี่แหละครับ
เออ
หรือช่องหลักๆกับฝันพารวยนะครับเบิ่งไปได้
เออฝันพารวยเอาตอนนี้ไปยุ่งไหนครับผม
ตอนนี้ผมไปอยู่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่น
ครับอยู่สำนักอยู่ขอนแก่นอะไรอยู่
เออ มีแฟนอยู่ขอนแก่นบ่ครับ
ครับ
ดำให้ดำน้าแล้วเหรอบ่
บ่ทันได้แล้ว
เออได้ ได้น้าจากทงวะ
หน้าสองธงครับ
เว้ยสิบ่สามทงคุณบ่
หน้าสองธง
เฮ้ย
ลำบ่แล้วธง
สองทงกัน น้านอกเนาะน้าในอีกทงหนึ่ง <laughs> เอาธรรมดาละ
ครับผม
ขายจากทงที่บ่ได้เป็นล้านบ่
ฝาก
ติดถนนบ่
ที่ถนนครับ
เว้ย สิบ่ราคาอะไรละล้านบ่แถวนั้น
ถนน จังหวะผมกระโบจากผม
สิว่าสามสิบล้านพุ่นบ่
เพิ่งไปอยู่ใหม่ แต่พ่อใหญ่สอ
<laughs> อาจารย์อีว่าไปอยู่ไหมบ่กล้าขายของเพิ่นนั่นอ่ะปู่เยี่ยมลาพาจากเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดี